ด่วนข่าวดีของทั้งคุณหมอและคนไข้ที่ฉีดโบท็อกซ์เพราะว่าค้นพบยาตัวใหม่ต้านฤทธิ์โบท็อกซ์ฉีดปุ๊บ ห้า นาทีฤทธิ์หายเลย ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามหมอรัสภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง อัปเดตเทรนด์ความงามที่นี่ก่อนใครก่อนช่องไหนเลย ก่อนหน้านี้นะฮะใครที่ฉีดโบท็อกซ์แล้วผิดพลาดมา อาจจะมีปัญหาตาตก หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยวยิ้มไม่ออก อันนั้นคือเกิดจากการผิดพลาดของการฉีดโบท็อกซ์ซึ่งเราต้องรอเวลาก่อนหน้านี้ รอเวลาจะทำเครื่องอะไรมันก็ไม่หายเร็วหรอก รอเวลาหลายเดือนเลย แต่ปัจจุบันบริษัทเดลโนโวนะฮะของประเทศสหรัฐอเมริกา ค้นพบวิจัยนะครับ เพราะว่ามียาที่สามารถฉีดปุ๊บฤทธิ์หายทันที ห้า นาทีสำหรับคนที่ฉีดโบท็อกซ์ผิดพลาดมา นี่นะครับโฉมหน้าดรสตีฟโยลิน ซึ่งเป็นจักษุแพทย์ และเป็นแพทย์ที่คิดค้นวิจัยกับบริษัทนี้ ในการผลิตยาตัวใหม่ตัวนี้นะฮะยาตัวนี้ชื่อว่า revivox ซึ่งเป็นยาตัวแรกที่ต้านฤทธิ์โบท็อกซ์ที่มีการศึกษาหรือมีการฉีดในมนุษย์ ดังนั้นต่อไปถ้ายานี้ออกมานะครับ ใครฉีดโบท็อกซ์แล้วแบบไม่ชอบผลโบท็อกซ์หรือมีผลข้างเคียงนะครับ อยากจะให้หมดฤทธิ์เร็วๆ นี่เลย revivox ครับอ่ะฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามเพื่อติดตามข่าวสารสิ่งดีๆ ทางด้านเทรนด์ความงามก่อนใครครับ